สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ประจำวันที่ ห้า พฤษภาคมครับ
ค่ะ รายการที่นำข่าวยอดนิยมบนเว็บไซต์ Manager Online ค่ะ มานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมกัน
ค่ะ
วันนี้เราก็มีโอ้โห
นะ
มากมายนะครับข่าวสารที่เป็นข่าวฮอตฮิตมากเลย
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มีอยู่กันสามคนนะครับ
อืม
อ่าครับ
แหมนะฮะ
คิดถึงจังเลยอยู่กันพร้อมหน้าแบบนี้นะคะ
เหรอฮะ
นานๆทีนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ติดภารกิจ
อืม
ใช่ใช่
กันนะครับ
ใช่ฮะ
ค่ะเออ
ช่วงนี้ในงานถือว่าชุกพอสมควรเลยนะครับพอๆกับฝนเลย
อืม
นั่นแหละสิฮะ
ที่แบบ อัดอั้นมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะวันนี้
เทลงมากันแบบว่านะ
ในกรุงเทพ
ทำแทบ
อืม
และปริมณฑลนี้ถือว่าโอ้โหมีฝนตกลงมาอย่างหนักมากเลย
ไม่ทัน อ่าอ่า
ครับ
นะครับมากันที่ข่าวแรกดีกว่าครับ
ค่ะ
เริ่มกันที่เรื่องแรกนะฮะ ไปกันที่ประเทศเพื่อนบ้านกับลาวนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าผลิตไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง
อืม
ครับ
ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าทางการลาวได้ทำพิธีเปิดใช้เขื่อนน้ำเปินสองในเมืองหัวแขวงหัวพันกลายเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าแห่งที่
อืม
สามสิบแปด ซึ่งขณะนี้รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวกำลังเร่งพัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้ารวมทั้งสิ้น สี่สิบแปด โครงการด้วยกันในอีก สาม ปีข้างหน้านะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ทั่วประเทศมีเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำรวมทั้งสิ้น สี่สิบสามเขื่อน
โอ้เยอะอยู่นะ
เขื่อนโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากถ่านหินอีก สาม แห่ง
ค่ะ
แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมอีก สอง โครงการ
ครับ
รวมกันแล้วนะฮะจะมีแหล่งผลิตไฟฟ้าทั้งเก่าและใหม่รวมกัน เก้าสิบ โครงการในปี สองพันยี่สิบ
โอ้โห
อืม
ซึ่งทำให้การนำเข้ากระแสไฟฟ้าจากไทยจีนและก็เวียดนามในช่วงที่ผ่านมาลดลงเกือบ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ค่ะ
เพราะเขาเริ่มผลิตไฟฟ้าใช้เองแล้วไงฮะ
อืม อ่านะครับก็ถือว่าเป็นความคืบหน้า
อืม ค่ะ
ทางเพื่อนบ้านของเราในการผลิตกระแสไฟฟ้านะฮะ
อืม ครับ
ต่อกันที่การค้นพบนี่เลยฮะเป็นเอกสารโบราณครับอายุ
อะไรคะ อืม
ครับ
กว่า สองพัน ปีเลยนะครับ
โอ้ my god ยังอยู่เห
อืม
อยู่ที่จีนครับ
รอ เหรอ
ครับ
เขามีการไปขุดค้นสุสานครับเนี่ยครับก็มีการไปขุดค้นสุสานโบราณไหหันโหครับในหนานชางครับพอไปขุดสำรวจนะครับก็พบเอกสารบันทึกราชการอายุเกือบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สองพัน ปีครับ
โอ้ my god
อืม
ต่อมาก็ได้นำเอกสารดังกล่าวครับมาตรวจสอบกระทั่งผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเป่ยจิงยูเนียนครับได้ยืนยันว่าบันทึกความจำโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงในราชสำนักราชวงศ์ฮั่นครับ
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นเอกสารต้นฉบับเก่าแก่ที่สุดครับ
อ
อืมอืม
ืม
มีสองรายการที่สามารถระบุวันเวลาของเอกสารได้แม้ว่าอักษรบางส่วนจะขาดหายนะครับโดยอักษรจีนที่เขียนนี้บางคำมีความหมายถึงคนรัก
อืม ค่ะ เอาเหรอเอ้
โอ
อืม
อเออเออ
ครับ
และขุนนางชื่อไห หุ่นโหเหอครับ
อืมอืม
จึงน่าจะเป็นบันทึกที่เขียนโดยขุนนางและภริยาของเขาเองนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งสภาพของบันทึกโบราณนี้ยังมีความสมบูรณ์ ลายมือเป็นระเบียบราวกับตัวพิมพ์เลยฮะ
อืมอืม
โอ้ครับ
และมีรูปแบบที่เป็นทางการเคร่งครัดนะครับ โอ้โหก็
อ่าครับ
อืม
ถือว่าเป็น
เนาะ
เรื่องราวนะฮะ
เออเออ
คือเรื่องอย่างนี้นะฮะแบบเป็นของล้ำค่าพอสมควรเลย
ครับ
นะครับทางประวัติศาสตร์
อืม
อืม
นะฮะ โอ้โห ที่ถ้าสมมุติว่านำขึ้นมานะฮะ
อืม
ได้รับการดูแลรักษาอย่างดี แล้วก็นำมาใส่ในพิพิธภัณฑ์ให้ลูกหลานได้ดูกันต่อ
อืม
เนาะได้เรียนรู้กัน
ไปได้ศึกษานะครับ
ครับ
ต่อไป
เออ
อ่า
ค่ะของนี้นิวค่ะกลับมากันที่บ้านเราค่ะจะพาไปดูที่นี่ค่ะ
ครับ
อะไรฮะ
TCDC แห่งใหม่ค่ะ
อ๋อที่เขาย้ายมาจากแถวสุขุมวิทมาอยู่ที่ไปรษณีย์กลางบางรัก
อ่า ถูก
อ
อะนะ
ต้องค่ะต้องบอกว่า
ืม
โอ้ my god ใช้ไลกว่าเดิมค่ะ
ครับผม
อ๋อครับ
หลังจากที่คุณกิตินันบอกก็คือย้ายจากศูนย์การค้าใจกลางเมืองไปยังอาคารไปรษณีย์กลางบางรักถนนเจริญกรุงบนพื้นที่ห้าชั้นค่ะเกือบ
ครับ
เก้าพัน ตารางเมตรภายในเนี่ยประกอบไปด้วยนี่เลยพื้นที่ห้องสมุด
ครับ
พื้นที่นิทรรศการและพื้นที่ co-working space ค่ะสำหรับการทำงาน
โอ้ครับน่าสนใจ ฮะน่าสนใจ
ที่แวดล้อมไปด้วยบรรยากาศแห่งความครีเอทีฟค่ะรองรับผู้ใช้บริการได้มากขึ้นเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมเท่าตัวเลยนะ
ครับ
อืม
นอกจากนี้ค่ะยังมีร้านขายผลงานออกแบบจากไทยและก็ต่างประเทศศูนย์รวมวัสดุและนวัตกรรมการออกแบบจากไทยและต่างประเทศพื้นที่สำหรับการให้บริการด้านธุรกิจ
ครับ
ร้านกาแฟรวมทั้งนี่เลยค่ะบนด่านฟ้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำหรับการจัดกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้และก็สันทนาการ
หืม หืม
โดยจะเปิดทำการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มแล้วก็หยุดทุกวันจันทร์
โอ้น่าสนใจ
เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับ
โอ้อยากไป เออเออเออ
ครับ
ในย่านบางรักแล้วอาคาร
อืม
ค่ะ
นี้ถือเป็นอาคารที่มีความสวยงามมากนะ
อืม ใช่
ใช่
ครับ
ใช่
ฮะ
ในสมัยก่อนนี่ถือว่าเป็นเป็นไปรษณีย์กลางนะ
ใช่
ใช่ฮะ
อืม
ครับแล้วโอ้โหนี่ผมพูดได้เลยนะว่านี่นะจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
เนาะ เออ จ้ะไป
อืม
นะฮะ
เช็คอินกันได้
เออไปเช็คอินกันได้นะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ไปทำอะไรนะเมื่อกี้เห็นก่อนเข้ารายการคุณกิตินันท์อ่านข่าวนี้แล้วก็พูดขึ้นมา
อ๋อไม่มีอะไรคุณเบียร์นันก็เขาจะส่องผู้ชายอะไรประมาณนั้น
ไปหาแรงบันดาลใจ
จริงเหรอฮะ
ละฮะแรงบันดาลใจ
ไปหาแรงบันดาลใจที่นี่เขามีความ create อะไรอย่างเงี้ยเรื่องผลงานในไทยต่างประเทศเอ่อใน
อ๋
โอ
ตัวผลงานนะคะไม่ใช่ตัว
้
อ
บุคคล
นะครับ
ฉันแก้ข่าวก่อนนะคะ
ครับผม
ซะอย่างนั้น
<laughs> ส่วนช่วงหน้าหากจะมีข่าวอะไรฮอตฮิตบ้างนั้นพลาดไม่ได้ค่ะ